สิ่งที่เราคิด มีอิทธิพลต่อการออกแบบสมองนะครับ วันนี้ผมจะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาและการทำงานของสมอง ผมเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจสมองของเราเนี่ย จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะว่าสมองของเราเนี่ยมีผลต่อกิเลสของมนุษย์ยังไงนะฮะเราจะดูแลสมองจะทำให้สมองดีหรือว่าจะทำให้แบบมีความสุขยังไง เพราะตอนนี้เรารู้หมดแล้วว่าสมองเป็นเช่นไร จิตใจเป็นเช่นนั้น จิตใจเป็นเช่นไร สมองเป็นเช่นนั้น ถ้าวันนี้เราดูแลจิตใจนะครับ ก็เหมือนดูแลสมองดังนั้นวันนี้เรื่องของสมองเรื่องของความสุขนะฮะเป็นเรื่องเดียวกันที่เราต้องเข้าใจเพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะไลฟ์เรื่องนี้ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าใจก้อนที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลสามขีดที่เรียกว่าสมองนะฮะก็แน่นอนครับมันเต็มไปด้วยเส้นประสาทแล้วก็มันมันมีกระแสไฟฟ้าในสมองเราด้วยและเขายังพบอีกว่าสมองของคนเราเนี่ยมันใช้พลังงานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่เราใช้เลย ดังนั้นวันนี้ จะเห็นว่าเวลาเราทำงานหนักๆคิดเยอะๆเนี่ยถึงแม้จะทำงานในห้องแอร์มันก็เกิดความเพลียนะต่างๆได้ดังนั้นวันนี้เพื่อให้ท่านได้เข้าใจการทำงานของสมองนะผมเชื่อว่าถ้าท่านเข้าใจสิ่งนี้เนี่ย ท่านจะเข้าใจจิตใจมนุษย์มากขึ้นและสามารถหล่อหลอมตัวเองได้นะเพราะมนุษย์เนี่ย พวกเราดำเนินชีวิตด้วยความกลัว นะ ที่เรากลัวเพราะเราไม่รู้ ดังนั้นวันนี้เราจึงมาเรียนรู้เพื่อให้ได้เข้าใจว่าเราจะจัดการกับสมองของเรายังไงเราจะได้ไม่กลัวเนาะวันนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจเรื่องสมองนะผมเลยทำให้เป็นภาพเพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะ เรียนรู้ผ่านภาพถ้ามีภาพเราจะเข้าใจง่ายดังนั้นสมองแบ่งง่ายๆเป็นสามส่วนนะครับผมจะเน้นส่วนนอกสุดเพราะเป็นสมองมนุษย์ สมองส่วนแรกเนี่ยเรียกง่ายๆเรียกว่าสมองเพื่อให้เราอยู่รอดสมองส่วนแรกนะฮะ reptilian brain ผมแทนสัญลักษณ์เป็นงูเนี่ยเรียกว่าสมองเพื่อให้เราได้อยู่รอดสมองส่วนที่สองเป็นสมองส่วนกลางภาษาจิตวิทยาเรียกว่า limbic system เนี่ยเป็นสมองควบคุมอารมณ์เป็นสมองเพื่อให้อยู่ร่วมนะฮะเพื่อให้จำง่ายนะสมองส่วน รอดส่วนให้อยู่ร่วมและสมองส่วนนอกสุด เพื่อให้เราได้อยู่อย่างมีความหมายดังนั้นถ้าวันนี้เข้าใจสมองสามส่วนนี้ผมเชื่อว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งอยู่รอดได้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้และอยู่อย่างมีความหมายดังนั้นวันนี้สำคัญมากๆที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องนี้เพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดีและกำหนดชีวิตเราได้แต่ก่อนผมก็ไม่มีความรู้นี้นะฮะแต่ สองถึงสาม ปีนี้ผ่านสัมมนาเยอะแล้วก็ชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเลยอยากจะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ดังนั้นสมองส่วนแรกเนี่ยเป็นสมองอยู่รอดแน่นอนครับเป็นสมองส่วนสัญชาตญาณเนาะสมองอยู่ร่วมก็คือทำให้อยู่ร่วมกับคนอื่นควบคุมเกี่ยวกับ อี คิว ของมนุษย์ และสมองส่วนสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุดเรียกว่าเป็นสมองของมนุษย์เนี่ยนะฮะซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆนอกจากมนุษย์นะฮะไม่มีสมองส่วนนี้อยู่ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจสมองส่วนนอกนะ ผมเชื่อว่าเราจะเข้าใจชีวิตเราจะสามารถกำหนดชีวิตของเราได้นะฮะว่าสมองส่วนนอกสุดของมนุษย์เนี่ยมันเป็นเหมือนแม่ทัพ เป็นเหมือนแม่ทัพเรือเอ่อคล้ายๆกับ เป็น เอ่อเป็นกัปตันเรือเนาะกัปตันเรือคือมีหน้าที่ควบคุมดังนั้นวันนี้ถ้าเราพัฒนาสมองส่วนนอกสุดคือสมองของมนุษย์เนี่ยสมองส่วนเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับคนอื่นจะดีด้วยและสมองเกี่ยวกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดก็จะดีด้วยนะวันนี้ผมจะเน้นเรื่องสมองส่วนนอกนะฮะ เพื่อที่เราจะได้มีความสุขแต่ก่อนพูดถึงสมองส่วนนอกเนี่ยนะฮะ ทุกท่านครับ หลังจากนี้เมื่อเข้าใจสมองส่วนนอกแล้วผมอยากแบ่งปัน จากของคุณหมอคนหนึ่งนะฮะว่าเราจะดูแลสมองยังไงเพื่อให้สมองของเราเป็นสมองที่ดีนะฮะสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม นะฮะ โอเค นะครับงั้นผมขออนุญาตไปต่อเลยเนาะดังนั้นวันนี้เพื่อให้เข้าใจสมองส่วนนอกเนี่ยผมอยากให้ท่านทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความสุขของมนุษย์นิดนึงนะฮะเพราะว่าหลายๆคนไปหาทางออกของความสุขด้วยการใช้สารเสพติดไปกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นความสุขหลั่งสารเคมีที่ชื่อว่าโดพามีนนะฮะซึ่งมันจะทำให้เราติดสุขครับแล้วเราอยากได้มันอีกแต่ความสุขที่เราปรารถนาหรือความสุขที่แท้จริงในทางจิตวิทยาคือความสุขที่เกิดจากการหลั่งสารที่เรียกว่าเซโรโทนินดังนั้นวันนี้ความสุขนะฮะ มันจะทำให้เราหลั่งสารเคมีสองตัวนะฮะหนึ่งสารเคมีที่ชื่อว่าโดพามีน เป็นสารของรางวัลครับเมื่อเราตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างนะฮะแล้วเราประสบความสำเร็จจะมีสารเคมีที่ชื่อว่าโดพามีนหลั่งออกมาเขาเรียกว่าเป็นสารรางวัลเป็น ในสมองของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น reward pathway เป็นวงจรของการประสบความสำเร็จเมื่อเราตั้งเป้าประสบความสำเร็จเราจะมีความสุขสารเคมีที่ชื่อว่าโดพามีนจะหลั่งออกมานะครับดังนั้นวันนี้ครับ คนที่เสพยาเสพติดต่างๆแน่นอนครับเมื่อเสพยาเสพติดสมองก็หลั่งโดปามีนออกมาอยากได้โดปามีนอีกก็เสพอีก และเส้นประสาทมันโดนทำลายมันก็ต้องเสพยาเสพติดในปริมาณที่มากขึ้นนะหรือว่าถ้าอย่างเราอยากกินอะไรที่อร่อยเนี่ยถ้าเราได้กินเนี่ยโดพามีนมันหลั่งสมองก็จำไว้นะครับว่า เฮ้ยกิน แซลมอนแล้วมันหวานอร่อยเราก็อยากกินแซลมอนอีกสุดท้าย มันก็จำไว้แล้วก็ทำให้เราไปกินแซลมอนได้กินแซลมอนหรือว่าได้ประสบความสำเร็จอะโดพามีนก็หลั่งดังนั้นเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของสมองผมสรุปนะฮะการทำงานของสมองออกเป็นห้าอย่างซึ่งถ้าเราเข้าใจนะเราจะรู้การทำงานของสมองนะฮะสมองมีหน้าที่หนึ่งรู้สึกครับ มันมันมันรับรู้ก่อนผ่านตาหูจมูกลิ้นของเราเนี่ยเมื่อรับรู้ก็รู้สึกนะรู้สึกเนี่ย เป็นการทำงานของสมองส่วนกลางของมนุษย์นะเมื่อรู้สึกมันก็ นึกคิดแล้วตอนนี้นึกคิดสั่งการและจดจำดังนั้นสมองมีหน้าที่ห้าอย่างนะครับ รับรู้รู้สึกนึกคิดสั่งการแล้วก็จดจำ วันนี้ครับถ้าเราเข้าใจสมองนะฮะเราจะรู้ว่าสมองของเราเนี่ย มันเป็นต้นตอของความสุขและความทุกข์เพราะนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่านอร์แมนดอตนะฮะนอร์แมนดอตเนี่ยทำงานวิจัยเกี่ยวกับสมองเยอะแล้วเขาพบว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมีอิทธิพลต่อการ ออกแบบสมองคือถ้าคนคิดลบเนี่ย แม้จะสอบได้ที่หนึ่งเขาก็จะคิดลบอยู่เสมอเอ๊ะเดี๋ยวเพื่อนไม่อิจฉาเราจะรักษาที่หนึ่งไว้ได้ไหมซึ่งแน่นอนครับคนคิดลบเส้นประสาทก็เป็นลบมีโอกาสที่จะคิดลบชีวิตเป็นทุกข์ครับแต่คนที่คิดบวกอยู่เสมอนะฮะถึงแม้จะไฟไหม้บ้านเขาบอกเฮ้ยโชคดีที่วันนี้ยังมีชีวิตรอดนะโจรขึ้นบ้านก็ยังดีอะไรเงี้ยดังนั้น แน่นอนวิธีคิดบวกคิดลบเนี่ยมันเป็นการทำงานของสมองซึ่ง ในสมองของแต่ละคนมันแตกต่างกันตรงนี้ครับคนที่มีความสุขจะคิดบวกได้ในทุกๆเรื่องคนคิดลบก็เป็นคนที่ลบได้ในทุกๆเรื่องคนที่ไม่มีความรู้ด้านจิตวิทยามีไม่มีความรู้ด้านสมอง ก็ไม่สามารถที่หล่อหลอมตัวเองให้เป็นคนคิดบวกได้ไหมฮะเพราะว่ามันอยู่กับความเคยชินผ่านประสบการณ์ลบๆมาเยอะทั้งชีวิตสุดท้ายเซลล์สมองเป็นแบบคนคิดลบจะคิดลบได้ทุกเรื่องเป็นผลของไม่มีความสุขอย่าคิดบวกนะบางทีแต่มันไม่เคยฝึกไงฮะมันก็เลยไม่สามารถจะคิดบวกได้นะ ดังนั้นวันนี้ครับผม เลยอยากจะแชร์เรื่องของความสุขไว้นิดนึง นะฮะว่าเมื่อเราเข้าใจสมองแล้วผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องความสุขเมื่อเรามีความสุขมันมีสารเคมีสองตัวที่เป็นพระเอกนะฮะคือสารที่ชื่อว่าเซโรโทนิน เซโรโทนินเนี่ยมันเป็นสารสุขเมื่อเกิดจากความรู้สึกผ่อนคลายสมมติว่าท่านนั่งสมาธิเนี่ยได้สักแป๊บสิบห้านาทีนะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเมื่อเราผ่อนคลาย เซโรโทนินมันจะหลั่งมาพร้อมเอนโดรฟินคือสารแห่งความสุขสุขแบบนี้มันเป็นแบบสุขสงบอันนี้สารสุขตัวแรกนะแต่สุขจากโดพามีนมันเป็นสุขที่เกิดจากการได้รางวัลหรือการประสบความสำเร็จ ดังนั้นคนที่มีความสุขเนี่ยเขาก็จะตั้งเป้าหมายนะฮะ ตั้งเป้าหมายเมื่อเจอความสำเร็จตามเป้าหมายมันก็ต้องตั้งเป้าใหม่นะฮะอันนี้คือคนที่แสวงหาความสำเร็จไปเรื่อยซึ่งมันอาจจะไม่สุขที่สุดนะฮะแต่คนที่เข้าใจความสุขก็คือเมื่อเขารู้ว่าเมื่อไปถึงเป้าหมายได้สารโดพามีนปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องตั้งเป้าหมายเพื่อให้ได้โดพามีนใหม่ไปเรื่อยๆนะ เนี่ย แต่คนที่เข้าใจชีวิตและมีความสุขคือเมื่อมีเป้าหมายระหว่างเดินไปหาเป้าหมายเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองไปด้วยและมีความสุขกับปัจจุบันจนเมื่อเป้าหมายถึงเป้าหมายแล้วก็มีความสุขโดพามีนหลั่งก็ตั้งเป้าใหม่ นี่คือคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วอยู่ในโลกนี้ยังมีความสุขนะฮะ ดังนั้นวันนี้นักวิทยาศาสตร์รู้แล้วนะครับว่าทุกท่านสมองมันงอกได้มันเปลี่ยนแปลงได้และเมื่อสมองส่วนนอกของมนุษย์พัฒนาสมองส่วนกลางและสมองส่วนสัญชาตญาณเป็นสมองส่วนในเนี่ยก็จะพัฒนาตามนะฮะเมื่อสมองส่วนนอกพัฒนามันจะทำให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าใจผู้อื่นมีอารมณ์ดีขึ้นความกลัวเราจะลดลงและมี มีศีลธรรมมากขึ้นดังนั้นการพัฒนาสมองส่วนนอกซึ่งเป็นสมองส่วนของมนุษย์เนี่ยเลยสำคัญที่สุดนะฮะมันจะทำให้เราอยู่เหนืออารมณ์นะใช้เหตุผลมากขึ้นในการตัดสินใจและจะทำให้เราอยู่รอดในโลกนี้ได้ดีอย่างมีความสุขดังนั้นวันนี้ผมเลยอยากจะสรุปนะเรื่องของสมองไว้ว่าสมองมีสามส่วน ส่วนอยู่รอดคือสมองส่วนงูของงูนะที่ท่านที่เข้ามาใหม่สมองส่วนอยู่อยู่รอดคือสมองส่วนสัญชาตญาณสมองส่วนอยู่ร่วมคือสมองส่วนกลางและสมองส่วนอยู่เพื่อเพื่ออะไร เนี่ยแหละสมองอยู่เพื่ออะไรนี่คือสมองสมองส่วนนอกดังนั้นคนที่รู้ตัวเองว่าอยู่เพื่ออะไรนะฮะเขาจะอยู่เพื่อที่จะให้คุณค่ากับผู้คนอยู่เพื่อทำหน้าที่อะไรเงี้ยคนกลุ่มนี้จะมีปัญหาสุขภาพจิตน้อยและจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะ พูดถึงความสุขผมอยากอ้างงานวิจัยของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์นะครับเขา ไปตามคนที่ถูกหวย ที่จริงเราคิดว่าคนถูกหวยน่าจะมีความสุขนะแต่ที่อเมริกาเขาทำงานวิจัยคือโทรไปหาคนที่ถูกหวยทุกคนเลยนะฮะประเมินความสุขดูหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนนะปรากฏว่าความสุขจะเป็นแบบนี้ฮะเมื่อเราถูกหวยใหม่ๆยี่สิบล้านอะไรเงี้ยความสุขมันจะขึ้นในช่วงแรกครับหนึ่งเดือนแรกความสุขโหมีความสุขมันเหมือนฝันทุกคนจะบอกเหมือนกันนะแล้วประมาณสามเดือนนะความสุขมันจะเริ่มหันหัวลงเพราะร่างกายจะเริ่มสร้างสมดุลนะฮะเรื่องนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานวิจัยมาพูดในรายการ เท็ด Talk นะฮะ หกเดือนนะฮะทุกคนความสุขมันจะเข้ามาอยู่ระดับเดิมของมันมันจะรักษาระดับ นะฮะ มันมันมันสอดคล้องกับทางศาสนาชีวิตมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์ดังนั้นว่าสุขมากๆคนที่ถูกหวยเนี่ยมีความสุขแน่นอนหกเดือนนะฮะ ส่วนมากก็จะมีความทุกข์ละนะมีบางคนมีโจรขึ้นบ้านบางคนเมียบอกเลิกบางคนลูกแบบติดยาอะไรเงี้ยเมื่อมีความทุกข์เข้ามาเขาบอกว่าคนที่เขาติดตามน้อยมากที่จะมีความสุข เออน้อยมากที่จะมีความสุขแถมความสุขที่เกิดจากหลังจากหกเดือนอ่ะไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการถูกหวยครับมันเป็นความสุขที่ที่เขาสร้างเขามาก่อนนั้นแล้วดังนั้นวันนี้ถ้าท่านคิดว่าถูกหวยแล้วจะมีความสุขแน่นอนครับท่านจะมีความสุขช่วงสามเดือนแรกหลังจากนั้นร่างกายจะปรับตัวให้เข้าสู่สภาวะสมดุลท่านก็จะมีสุขทุกข์สุขทุกข์เหมือนคนอื่นอยู่ดีแล้ว มันมันมันมีความหมายอะไรถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ครับผมว่าถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราก็จะเข้าใจว่าโลกของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าทวิภาวะนะเมื่อมีทุกข์มีสุขเนี่ยมันสลับกัน เมื่อมีทุกข์มากๆเราก็ไม่อยากให้ความทุกข์หมดไป เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองนะเพราะว่าร่างกายจะรักษาสมดุลเราก็จะไม่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตเห็นไหมฮะ เมื่อ สุขเราก็มองออกนะว่าเป็นความสุขจากโดพามีนหรือความสุขจากการหลั่งเซโรโทนินถ้าเป็นความสุขจากการหลั่งโดปามีนเราต้องเข้าใจว่าเราจะไม่ติดสุขเพราะ มันเป็นการแสวงหาที่แบบต้องไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าสุขจากเซโรโทนินกับเอนโดฟินเนี่ยเป็นสุขจากความสงบหรือว่าการเข้าใจชีวิตเนี่ยมันเป็นความสุขที่ค่อนข้างจะยั่งยืนนะครับวันนี้ก็คงเก็บไว้เพียงเท่านี้แต่ผมเชื่อว่าไลฟ์เนี้ยสำคัญมากมันทำให้ผมเข้าใจชีวิตนะแล้วก็ไม่ได้แสวงหาความสุขจนมากเกินไปจนทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีความสุข อ๋อสวัสดีครับคุณโรมานียาไม่เจอกันนานนะครับสบายดีนะฮะโอเคขอให้มีความสุขนะครับลองฟังคลิปนี้ดูนะฮะลองเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมองที่ผมแบ่งปันดูว่ามันจะช่วยให้แบบคุณมีความสุขมากขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเข้าใจสมองแน่นอนครับจะเข้าใจว่าเราไม่สามารถบังคับมันได้แต่เราฝึกมันได้นะเราจะใช้ชีวิตด้วยสมองสองส่วนแรกเป็นหลักคือสมองส่วนสัญชาตญาณกับสมองส่วนอารมณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่สมองส่วนนอกของเราเนี่ยสมองส่วนของมนุษย์เนี่ย นะฮะเราจะใช้มันแค่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสมองที่เราควรฝึกมันเป็นเหมือนแม่ทัพใหญ่เนาะดังนั้นสมองมนุษย์เนี่ยฝึกยังไงครับก็ฝึก ทำสมาธิฝึกมีสตินะเพื่อเพิ่มเปลี่ยนการรับรู้ของเราเมื่อเปลี่ยนการรับรู้เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนเมื่ออารมณ์เปลี่ยนความจำของเราก็จะเปลี่ยนนะเมื่อความจำเปลี่ยนครับทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้ความหมายกับมันนะมันเกิดจากความจำในอดีตนะอย่ายกตัวอย่างเช่นเราไปกินอาหารอร่อยอะสมองก็จะจำละอยากกินอีกอยากกินอีกได้กินอีกโดพามีนก็หลั่งเราเลยต้องหาของอร่อยกินเรื่อยๆเห็นไหมฮะ เราตั้งเป้าอะไรไว้สักอย่างมันสำเร็จโดพามีนหลั่งเราก็ต้องหามันเรื่อยๆดังนั้นวันนี้สุขจากการแสวงหาน่าจะเหนื่อยเนาะแต่เรารู้ว่าเมื่อเราต้องการความสุขที่แท้จริงนะฮะเราต้องไปคู่กันเลยสุขจากโดพามีนด้วยสุขจากการหลั่งเซโรโทนินด้วย และพัฒนาสมองส่วนนอกพัฒนาได้อย่างเดียวสมองส่วนนอกนะดังนั้นวันนี้ก่อนจบคลิปนะผมเพิ่งฟังคุณหมอนายแพทย์อะไรนะสุรเกียรตินะอาชานานุภาพท่านแชร์เรื่องวิธีการบำรุงสมองนะถ้าท่านฟังคลิปนี้อยู่ช่วยเอาสิ่งนี้ไปบอกกับลูกหลานของท่านเพื่อสมองของลูกหลานท่านดีด้วยเนาะสิ่งแรกก็คือนอนต้องนอนให้พออิ่มนะฮะคือหลายคนที่มีมาหาผมแล้วมีปัญหาสุขภาพจิตคือนอนไม่ได้นอนไม่เพียงพอนะฮะถึงแม้คุณจะนอน แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันแต่บางคนไม่สามารถหลับลึกได้ต้องใช้ยานอนหลับตลอดเงี้ยซึ่งอันตรายมากๆดังนั้นเราหลับเนี่ยตื่นมาต้องสดชื่นถ้าหลับหลับตื่นตื่นฝันฝันเนี่ยเราไม่สามารถหลับถึงระดับที่สามกับที่สี่ได้เนี่ยต้องหาวิธีการเพื่อให้ตัวเองหลับลึกได้ก็ลอง หลับเป็นเวลาเดียวกันทุกวันอย่าหลับกลางวันแล้วก็ต้องทำตัวให้ผ่อนคลายอะฮะเพื่อให้จิตเป็นเคลียร์จิตสำนึกของเราก่อนลดความคิดลงให้เยอะนะฮะก่อนที่จะหลับดังนั้นเราจะโอกาสฝันจะน้อยลงเอาโอกาสที่จะฝันร้ายน้อยลงไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนอะไรอย่างนี้ก็ได้เพื่อให้คลื่นจาก beta wave เปลี่ยนเป็น alpha wave แล้วค่อยหลับนะหนึ่งคุณต้องนอนพอเพื่อให้สมองคุณดีสองนะครับคุณต้องกินดีนักวิทยาศาสตร์พบว่าถ้ากินผักพืชผักผลไม้เนี่ยเลือดจะไม่เป็นกรดแต่ถ้าเรากินเนื้อแดงเยอะๆนะดอกเตอร์ออตโต้บอกว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นโรคมะเร็งเนาะมันจะทำให้เลือดเราเป็นกรดดังนั้นข้อสองของการดูแลสมองก็คือ กินผักเยอะๆนะถ้าเป็นไปได้โดยเฉพาะอายุของเราถ้าเกินครึ่งคนไปแล้วเนาะการกินเนื้อเยอะๆฮะเลือดเป็นกรดนะดังนั้นสามคือออกกำลังกายแน่นอนครับเมื่อออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงเนาะจิตใจมันจะเริ่มแข็งแรงด้วยเพราะว่าร่างกายและจิตใจ วี อาร์ วัน อันนี้ข้อสามแล้วนะข้อสี่เพื่อให้ดูแลสมองเขาบอกว่าเราควรเรียนรู้สิ่งใหม่ วันนี้นักวิทยาศาสตร์รู้แล้วนะว่าสมองเนี่ยมีสองระบบระบบแรกคือมันเป็นเส้นประสาทของอารมณ์และพฤติกรรมเมื่อเรามีอารมณ์ใดซ้ำๆสมองจะเส้นประสาทแล้วทำให้เส้นประสาทอารมณ์เช่นนั้นแน่นมีพฤติกรรมใหม่ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะสุดท้ายมันจะเป็นนิสัยเห็นไหมอันนี้เป็นระบบหนึ่งอีกระบบหนึ่งคือการเรียนรู้เมื่อเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆเส้นประสาทจะสร้างมันจะสร้างต่อมเอ๊ะนะต่อมเอ๊ะนี่ก็คือต่อมสติอ่ะถ้ามีอะไรผิดปกติ เมื่อเรามีสติเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าโอ้มันน่าจะดีนะเขาบอกต่อมเอ๊ะนี่แหละคือต่อมที่เรียกว่าต่อมสติดังนั้นเราควรพัฒนาสมองส่วนจิตสำนึกของเราเนี่ยเพื่อให้เรามีเอ๊ะอะไรที่ถ้าเราจะเดินทางผิดเนี่ย สมองมันจะประมวลผลและให้เราแบบตระหนักรู้ว่าเราควรทำต่อหรือไม่ทำต่อนะสุดท้ายเมื่อเราตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมีต่อมเอ๊ะได้รับการพัฒนาเนี่ย นะมันจะทำให้เราเป็นคนที่ตัดสินใจถูกเมื่อตัดสินใจถูกครับชีวิตก็ไปถูกทางเพราะ นักวิทยาศาสตร์รู้อีกเหมือนกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวหรือคนที่มีความสุขกับมีความทุกข์มันต่างกันเฉพาะการตัดสินใจนะครับ สวัสดีครับคุณอ่ำคนเดิมโอ้นะฮะคุณ อ่า โอเคนะครับน่าจะคุณสวนนุดาสวนอุดมเนาะ โอเคผมทักที่ท่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะวันนี้ผมไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับสมองเราเข้าใจสมองเราจะเข้าใจชีวิตและเข้าใจ จิตวิทยาทำให้เรามีความสุขได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจสมองเราจะเข้าใจว่า นะฮะเราจะเข้าใจความสุขของชีวิตด้วยอ่ะเพราะสมองมันสร้างสารเคมีทำให้เรามีความสุข ก่อนจบไลฟ์นะครับมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เล่าเกี่ยวกับ ท่านคงเคยได้ยินเรื่องของหมาขี้เรื้อนเนาะหมาขี้เรื้อนเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนมันก็มีความทุกข์หมดนะ จนวันหนึ่งพระท่านก็บอกว่าเนี่ย หมาขี้เรื้อนเธอเป็นหมาไม่ว่าจะอยู่ในวังหรืออยู่ในวัดนะหรือว่าอยู่ข้างถนนเนี่ยเมื่อเธอไม่รักษาเรื้อนนะนะเธออยู่ตรงไหนเธอก็คันดังนั้นถ้าวันนี้เรามีความทุกข์อยู่เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจความทุกข์นะฮะว่าความทุกข์เนี่ยมันมันไม่ได้คงตัวของมันความสุขก็เหมือนกันเพราะมีงานวิจัยรับรองแล้วทุกอย่างมันจะเข้าสู่สมดุลทุกอย่างดังนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะเข้าใจชีวิตนะฮะเราจะเข้าใจสมองและเราจะหล่อหลอมตัวเองให้มีสุขภาพจิตที่ดีได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะ นะครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องสมองมากขึ้นเนาะโอเคแล้วพบกันใหม่ครับทุกท่าน สวัสดีครับ